อยากแวะมาเล่าหลายคนน่ะจะถามว่า เฮ้ยพี่แม่ง มึงทำเชี่ยอะไรนักหนาวะวันวันหนึ่งไม่เห็นแบบมึงจะอยู่เฉยอะไรอย่างเงี้ย พี่ปาจะบอกว่าพี่ปาเป็นคนค่อนข้างแบบ alert เปล่าวะคือแม่งไม่ชอบอยู่เฉยๆอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ประดิษฐ์ชีวิตไม่ประดิษฐ์ชีวิตไม่ดัดจริตไม่เสแสร้งไม่ประดิษฐ์ให้สวยงามสวยหรูอะคือกูอยากทำสวนกูทำกูอยากปลูกต้นไม้ปลูกกูอยากปีนบันไดขึ้นไปตัดกิ่งไม้คือกูทำ กูอยากล้างพื้นล้างกูอยากขัดขัดกูอยากปลูกต้นไม้ปลูกกูอยากปลูกสวนปลูกกูอยากออกกำลังกายกูทำหรือกูอยากอัดคลิปขำๆกูทำกูอยากขายของกูโพสต์ คือเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบ เป็นคนแบบเนี้ยติดๆอ่ะคืออยากทำอะไรทำแต่ไม่ประดิษฐ์ชีวิตแล้วก็ไม่ทำอะไรให้มันเหมือนใคร ไม่ทำแบบใครทำไม่ทำแบบใคร นะคะไม่แบบโอ๊ยเห็นใครทำอย่างนี้ทำตามเห็นใครอันนี้ฉันทำตามไม่ฉันคิดว่าฉันเป็นผู้นำการทำตลอดเวลานะคะ ก็ฉันก็มีความสุขของฉันแบบนี้ในทุกวันนะคะ ใครจะมองว่าโอ้ยดีจังเลยอ่ะชีวิตนี้ดีนู่นนี่นั่นแล้วแต่เลย ใครมองว่าชีวิตพี่ดีคุณเห็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่พี่ทำทุกวันไลฟ์สไตล์ของพี่ใครเห็นแล้วชอบนะอยากเอาไปเป็นเป็นครูเป็นแบบอย่างอะไรเอาไปเลยแล้วก็จะบอกอย่างเดียวว่าทำแล้วต้องมีความสุขทำแล้วต้องมีความสุขอย่าไปประดิษฐ์มันค่ะอย่าไปเฟกอย่าไปดัดจริตกับชีวิตไปดัดจริตไปเฟกไปทำให้มันเหมือนเขาแล้วมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันไม่มีความสุขแล้วมันก็ไม่สนุกทุกอย่างนะถ้ามันเป็นตัวเรานะแม่งจะโคตรฟินเลยอ่ะฟินมากเหมือนอย่างที่พี่ทำอ่ะทำทุกอย่างทำสวนทำเหี้ยทำหาอะไรก็แล้วแต่แม่งฟินเพราะมันเป็นตัวพี่มันคือตัวพี่ มันมีความสุขไหมที่ได้ทำ